สวัสดีค่ะ มาพบกับมาดามสโลนะคะ หน้าเพจสอนรักนะคะ รักที่คุณออกแบบได้นะคะ อย่าเพิ่งคิดว่าเอ๊ะอะยังไงอย่าสงสัย อย่าสงสัยในสิ่งที่ อย่าสงสัยในสิ่งที่ตัวเอง ยังไม่ได้พบเจอนะคะ อย่าสงสัยในสิ่งที่ เป็นไปไม่ได้ อย่าเพิ่งคิด อย่าเพิ่งนึกอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ให้ทุกคนได้ฟังเพจนี้ก่อนให้ติดตามไปก่อนนะคะ ว่าเอ๊ะเป็นยังไงนะคะ ก็เป็นเพจที่มาดามนะคะ ได้ตั้งใจเปิดขึ้นมาให้เป็นวิทยาทานกับใครอีกหลายๆคนนะคะ ที่ <coughs> อยากจะบอกส่งต่อเนาะอยากจะส่งต่อเรื่องราวความรักทุกรูปแบบนะคะ แล้วก็วิธีรับมือเนาะแล้วก็ มาเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเอามาเล่าให้ฟังอาจจะเอาประสบการณ์ของลูกเพจหรือประสบการณ์ของตัวเองมาเล่าให้ฟังเผื่อใครอีกหลายๆคนที่กำลังเจอแบบเดียวกัน หรือยังไม่เจอจะได้รับมือได้นะคะ เพจสอนรักนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะทุกคนทุกเพศทุกวัยเลยทุกประเทศเลยนะคะ ที่ได้เข้ามาชมเพจนี้นะคะ แล้วก็มาย้อนหลังเนาะติดตามเพจสอนรักได้ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะ YouTube นะคะ TikTok นะคะ แล้วก็หน้าเพจของเรานะคะเพจ Facebook นะคะเพจสอนรักนี้นะคะ จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจความรักมากขึ้นและ นะคะจะอยู่กับความรักได้อย่างมีความสุขที่สุดอ่ะวันนี้ ขึ้นต้นด้วยหัวข้อรักคืออะไรนะคะ รักคืออะไรในเขาเรียกว่าในประสบการณ์ของมาดามนะคะ ในประสบการณ์ของมาดามจริง ๆ แล้วความรักนะคะ มาดามก็เพิ่งเข้าใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทุกช่องทุกส่วนบนโลกใบนี้ไม่มีแม้แต่ เศษเสี้ยวของ 0.0.0 ที่ไม่มีความรักเลย เชื่อมา สังเกตสิ มนุษย์ พืช ต้นไม้ สัตว์สิ่งของทุกอย่างคือความรักหมดเลย ความรักหมดเลย รักที่จะ ก่อเกิด รักที่จะประดิษฐ์ รักที่จะปลูก รักที่จะให้ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นไม่ต้องเถียงว่า เอ๊ะ โลกนี้จริงเหรอที่จะมีความรัก หนูไม่เห็นเจอเลยอ่ะ ฟังก่อนนะคะ ฟังก่อน คือจะบอกว่ารักคือนะคะ ในความเข้าใจของมาดามนะคะ จะเอามาให้ทุกคนได้ฟังว่า เอ๊ะ รักคือสิ่งที่เรียกว่าความสุขความสวยงามเนาะ มันไม่ใช่สิ่งน่ากลัวนะคะ ไม่ใช่สิ่งน่ากลัวเลยสำหรับใครหลายคนนะคะที่เจอความรักไม่ดีนะ แต่เราสามารถออกแบบและสามารถที่จะดึงดูดหรือ ดีด เขาเรียกว่าดีดความรักที่ไม่ต้องการออกไปโดยที่ดีดแบบเอาแบบออกไปแบบเขาเรียกว่า แบบสงบศึกที่สุดโดยที่ไม่ต้องปะทะกันโดยที่ไม่ต้องใช้ กำลังเข้าใจปะแต่ใช้ตรงนี้นะคะมาดามจะสอนใช้ตรงนี้ไม่ใช้กำลังไม่ใช้อารมณ์ไม่ใช้ใดๆทั้งสิ้นแต่ใช้ตรงนี้นะคะ ความรักคือการความสวยงามรักคือการ รักคือความสวยงาม ก็สรุปให้ฟังรักคือความสวยงามเนาะ รักความสวยงามจริงๆเรารักในสิ่งที่อย่างเช่นรักลูกรักครอบครัวนี่คือสิ่งที่สวยงามมันทำให้เรามีแรงขับเคลื่อนในการใช้ชีวิตไป แรงขับเคลื่อนในการ แสวงหาความสำเร็จ ถูกต้องมาอย่างเช่นมาดามทุกวันนี้นะคะออกหน้ากล้องบ้าง อยู่บนโลกออนไลน์ เพราะความรักของลูกของแม่ของครอบครัว เนาะและอยากส่งต่อแบ่งปันให้กับใครหลายคนที่เจออย่างเช่นมาดามก็เคยเจอนะคะไม่ใช่ไม่เคยเจอว่าความรักที่เป็นพิษมันเป็นแบบไหน แต่วันนี้ไม่ได้พูดถึงความรักเป็นพิษจะพูดในหัวข้อไลน์หน้าแล้วกันนะคะแต่วันนี้จะพูดถึงหัวข้อที่มีความรักที่มีความสุข รักที่สวยงามนะคะเราจะอยู่กับเขาได้ยังไงเราจะอยู่อย่างความรักที่สวยงามได้อย่างยั่งยืนได้ยังไงนะคะ ก็เป็นวิธีการของมาดามเองที่อยู่กับตัวเองขออยู่กับตัวเองก่อน อาจจะรู้หลายๆคนอาจจะรู้ว่ามาดามมีครอบครัวแล้วนะคะ มีลูกมีครอบครัวแล้วแต่ก็ยังต้องอยู่กับตัวเองให้มากนะคะเพราะการอยู่กับตัวเองคือการให้พลัง ฟังดีๆนะคะคือการให้พลังตัวเองอย่างดีที่สุดไม่ใช่แค่การกอดลูกหอมลูกบอกรักลูกบอกรักสามีบอกรักครอบครัวไม่ใช่ แต่การเติมพลังให้ตัวเองดีที่สุดคือการบอกตัวเอง ในถ้อยคำที่สละสลวยในถ้อยคำที่ใช้พลังงานสูงในถ้อยคำที่สวยงาม บอกตัวเองชอบแบบไหนรักแบบไหนพูดแบบนั้น อันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะที่ทำให้มาดามหน้าใส ทำให้มาดาม อายุ40แล้วนะไม่ปิดบังกันนะคะมาดามไม่ปิดบังนะคะอายุ40แล้วยังดูดีอยู่เข้าใจป่ะ ไม่ได้อวยตัวเอง แต่ถ้าไปเทียบกับอายุ40ที่อื่น เข้าใจป่ะไม่ได้ว่าใครนะคะแต่ถ้าคุณอยากอายุ40อายุมากขึ้นแล้วยังดูสวยสดสวยอยู่ยังดูสวยงามยังดูตามเขาเรียกว่าสมวัยหรือดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยอ่อนกว่าวัยชอบไหมชอบ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ต้องเริ่มจากตรงนี้และตรงนี้ ความคิดแล้วก็จิตใจ ไม่ว่าคุณจะเจอความรักแบบไหนไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์แบบไหนนะตอนนี้หยุดทิ้งมันไป ทิ้งมันไปนะลูก ทิ้งมันไปเลยค่ะอย่าได้สนใจมาสั้นๆนะอะไรนี้นะคะแต่ได้คุณค่านะคะทิ้งมันไปเลยค่ะ ทิ้งไปในแบบที่เราต้องใช้สมอง อย่าใช้อารมณ์อย่าใช้คำพูดที่รุนแรงอย่าใช้อารมณ์ที่ฉุนเฉียวอย่าใช้เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่มันด้านลบอะ อย่าเถียงกันแต่ต้องใช้ตรงนี้ เราจงวางแผนเรารู้แล้ว เข้าใจปะเดี๋ยวจะมาบอกวิธีการวางแผนอีกทีหนึ่งนะคะ คือในการถ้าเราเจอความรักที่เป็นพิษนั้นเนี่ยกรุณาอยู่ห่างๆก่อน ต้องเงียบๆสงบที่สุด คุณถึงจะมีสติและคิดออกหาทางออกได้ มาดามเคยเจอใช้อารมณ์ใช้คำพูดเถียงกันไปเถียงกันมาสุดท้ายก็ไม่มีอะไรดีขึ้นสุดท้ายตัวเองก็ คิดไม่ได้คิดไม่ออก จมอยู่กับปัญหา เข้าใจไหมเราก็เจอเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม ซ้ำซาก เข้าใจไหมบางคนโอ้โหร้ายกว่านั้นนะก็ลงไม้ลงมือกันมันก็ไม่ถูกต้องนะมันไม่ถูกต้องในการใช้กำลังกันแต่ต้องใช้ตรงนี้นะความรักจริงๆจริงๆแล้วต้องใช้ตรงนี้ไม่ใช่ใช้กำลัง เนาะ ความรักคือความสวยงาม อยู่กับเขายังมีความสุขที่สุดและจงอยู่อย่างความสวยงามและความสุขแบบนี้ให้นานที่สุดกับตัวเอง กับตัวเองนะลูกไม่ใช่กับผัวไม่ใช่กับลูกไม่ใช่กับพี่น้องไม่ใช่กับใดๆทั้งสิ้นอยู่กับตัวเองให้นานที่สุด อย่างน้อยตื่นเช้ามาอยู่กับตัวเองก่อน เนาะ ยังไงก็ได้อาบน้ำแต่งตัวแต่งหน้าให้ตัวเองสวยงาม หอมๆสวยๆนี่คือการอยู่กับตัวเองที่ดีที่สุดและให้พลังชีวิตกับตัวเองได้ดีที่สุด อันนี้เป็นเคล็ดลับที่มาบอกกับทุกๆคนนะคะก็วันนี้ไลฟ์นี้นะคะขอเป็นไลฟ์สั้นๆนะคะให้กับอีหลายๆคนนะคะ มาดามยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะใครที่มีปัญหาหรือใครที่ต้องการถามว่าวิธีแก้นะคืออะไรนะคะก็ inbox กันมาถามได้เลยนะคะหน้าเพจนะคะหรือ มาดามไม่ได้บอกไลน์แอดไว้ใช่ไหมไม่เป็นไรก็ inbox หน้าเพจไว้แล้วกันนะคะเป็นเพจส่วนตัวเนาะอยากให้ทุกคนได้รู้เนาะอ่ะ จะก่อน confirm อ่ะมาดามไปก่อนแล้วนะคะพบกับมาดามสโลว์เพจสอนรักได้ใหม่ไลหน้านะคะสวัสดีค่ะ